ความขัดแย้งระหว่างสองผู้นำจิตวิญญาณของสองพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลผสม ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย ระหว่างคุณทักษิณชินวัตรกับคุณเนวินชิดชอบกำลังกลายเป็นปมปัญหาใหม่ค่ะ และก็ดูเหมือนว่าจะยืดเยื้อและก็เรื้อรังค่ะ ขณะที่ศึกซักฟอกกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะค่ะ เมื่อรัฐบาลผสมกำลังเดินหน้าไปในลักษณะที่เรียกว่าต่างฝ่ายต่างหวาดระแวง ต่างฝ่ายต่างมีมีดกันคนละเล่ม แล้วอย่างนี้ค่ะ เสถียรภาพของรัฐบาลผสม สามร้อยสิบแปด เสียงจะอยู่ต่อไปอย่างไร วันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ค่ะ ชวนมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุริยะใส กตศิลา คณบดีวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เราชวนมาหาคำตอบกันค่ะ
เรียกได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลายคนเนี่ยก็รอรุ้นมติจากบอร์ดคดีพิเศษค่ะ จึงออกมาเมื่อวันที่ หก มิถุนายน หก มีนาคมค่ะ ขอโทษค่ะ หก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ปรากฏว่านะคะ บอร์ดก็ให้มีมติค่ะ รับคดีฮั้วการเลือกสวเอาไว้ เฉพาะในเรื่องของ อ่า การฟอกเงินน่ะนะคะ แต่ว่าความผิดทางอาญา อั้งยี่ ซ่องโจรเนี่ยไม่รับนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะหาคะแนนโหวตได้ครบ สิบ สิบห้า เสียงนะคะ เท่าที่เราเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันกำลังบอกอะไรเราได้บ้างคะ เชิญค่ะ
ก็ มันเห็นชัดเจนนะครับว่า ฝ่ายบริหารเนี่ยไม่สามารถที่จะไปชี้นำครอบงำ บอร์ดกกพนะครับคณะกรรมการพิจารณาคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ นะครับซึ่งมาจากหลายภาคส่วนนะครับทั้งข้าราชการประจำ นะครับทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพ นะครับ ทั้งหมดยี่สิบสองคนเนี่ย ถ้าต้องใช้เสียงโหวตสองในสามเนี่ยมันไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะว่า แค่ผู้ไม่มาร่วมประชุมเนี่ยก็สาม งดเสียงสามเป็นหกแล้วก็โหวตไม่เห็นด้วยอีกสี่ อันนี้ก็เป็นสิบแล้วนะนะครับเป็นสิบคนแล้วหลังจากนั้นถ้าต้องใช้เสียงสองในสามเมื่อวานเนี่ยมันใช้สิบเจ็ด สิบแปดเสียงเนี่ย มันไม่ถึงอ่ะมันเต็มที่ก็ได้แค่สิบเอ็ดเสียงนั่นแหละที่เป็นสิบเอ็ดเสียงข้างมาก ในที่ประชุมที่เห็นชอบให้อธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับใช้ช่องทางตามวรรคหนึ่งของมาตรา ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับของพรบ ดี เอส ไอ เนี่ย ก็รับตรวจสอบกรณีการฟอกเงินนะครับซึ่งจริงๆไม่ต้องโหวตก็ได้นึกออกไหมครับว่านั้นเป็นอำนาจหน้าที่โดยสิทธิเด็ดขาดของอธิบดีอยู่แล้วนะครับที่จะรับมาพิจารณาในคดีฟอกเงินนะครับดังนั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องพูดง่ายๆคือว่าหาทางออกให้ ให้ฝ่ายการเมืองพอสมควรนะครับเพื่อไม่ให้เสียรางวัล จากกรณีที่ไม่สามารถ ที่จะตั้งแท่นสอบอั้งยี่สอบ พฤติกรรมซ่องโจรของของสวนะครับตามที่มีการปูข่าวกันมาก่อนหน้านั้นดังนั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่า บางคนใช้คำว่าวินวินก็ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่มีใครแพ้ใครชนะฝ่ายรัฐบาลก็เอาหนะก็ยังเดินหน้า ใช้ ดี เอส ไอ สอบเรื่องฟอกเงินบรรดาสวสายสีน้ำเงินได้ แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายสวสีน้ำเงินก็บอกว่า ก็ก็ ตอนแรกเขาก็หวั่นหวั่นว่าจะไปถึงคดีซ่องโจรอ้างยี่คดีฮั้วใช่ไหมครับแต่สุดท้ายไม่ถึงแล้วก็เบาใจไปเยอะ จากนั้นถ้าจะบอกว่าวินวินก็ได้แต่ว่าคนที่ไม่วินด้วยคือที่ปดี ดี เอส ไอ นะฮะบางคนบางคนบอกว่าเนี่ยเป็นแพะบูชายัญ คือกลายเป็นเหยื่อให้กับ การเมืองสองข้างที่ห้ำหั่นกัน นะครับแล้วก็หาทางออกด้วยวิธีแบบนี้เนี่ยมันอาจจะดูง่ายนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยที่เราต้องดูกันต่อก็คือว่า เมื่อตั้งข้อหาฟอกเงินเนี่ย ดี เอส ไอ จะออก หมายเรียกใครบ้าง นะพอบอกหมายเรียกไปสมมติไปเจอในกอในขอเนี่ย หลักฐานไม่ถึงแล้วแล้วแล้วมันสามร้อยล้านบาทได้อย่างไร ประเมินจากฐานอะไรเพราะว่าจะรับเป็นคดีฟอกเงินเนี่ยวงเงินความเสียหายต้อง มีไม่น้อยกว่าสามร้อยล้านบาท คำนวณจากฐานอะไร แล้วจะแจ้งข้อหาให้กับผู้เกี่ยวข้องใครบ้างเนี่ย อันนั้นดูเป็นอีกทีครับดูอีกทีซึ่งผมเข้าใจว่าหลังเรื่องหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้น่าจะมีความชัดเจนนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะมีการประเมินกันแบบนี้ค่ะส่วนหนึ่งมาจากความขัดแย้งมาจากการอยู่ร่วมกันที่ไม่ราบรื่นระหว่างเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันคุณทักษิณกับคุณเนวินน่ะนะคะ แบบนี้ค่ะมันก็มีการมองว่าก็อยู่กันไปบ้างบอกว่าตบจูบแต่ลักษณะแบบนี้ คุณสุริยะใสจะพอจะให้คำนิยามได้ไหมคะว่าอยู่กันไปแทงเอ่อแทงกันไประแวงกันไปต่างคนต่างมีมีดกันคนละเล่มแล้วแบบนี้จะอยู่กันอย่างไรต่อไปคะเชิญค่ะ
ที่ตกจูบนะคุณ ปุ้งมันเป็น จูบแล้วตก เนี่ยว่าตกจูบนี่คือ นึกฟีลลิ่งเวลาตกจูบตบแล้วไปจูบนี่มันหายนะ นะครับแต่นี้เพิ่งจูบกันเสร็จแล้วมาตบกันต่อ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็ยอมรับว่าได้พาคุณเนวินไปพบ คุณทักษิณที่จันทร์ส่องหล้าพร้อมนายกแพทองธาร นะครับนั่นหมายความว่า จูบไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้มาตบกันต่อมันเป็นจูบตบในทัศนะผมนะดังนั้นภาวะแบบนี้มันก็เป็นภาวะที่ ตอกย้ำว่ารัฐบาลพรรคร่วม เจ็ดแปดพรรคเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเอกภาพเลยโดยเฉพาะ จุดยืนของพรรคแกนนำในการตั้งรัฐบาลทั้งพรรคเพื่อไทยแต่ไทยเนี่ย ไม่ได้เป็นเอกภาพเลยนะครับแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะเข็นให้เป็นมติของพรรคร่วมไม่ง่ายเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาตั้งแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งมาเรื่อง Entertainment Complex ก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับก่อกู เอ็ม โอ ยู สิบสี่ ก็เงียบหายไปนะครับทีนี้ ล่าสุดก็มาเรื่องเรื่องเรื่องหัวสวสสเนี่ยสวนี่แหละนะครับจะจบยังไงก็ก็ มันสรุปก็คือออกออกได้แค่นี้ นะครับในภาวะความขัดแย้งจึงเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันว่า ไอ้ไอ้ภาวะความไม่เป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะสองพรรคใหญ่เนี่ย มันจะลามไปถึงตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจปลายเดือนมีนาคมหรือไม่ อันนี้สำคัญซึ่ง ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้แสดงว่าคงต้องคุยกันถี่ขึ้นจากนี้ไป หรือก่อนอภิปรายก็อาจจะมีคุยกันอีกยก ของสี่คนที่ไปเจอกันก็อาจจะ ต้องคุยกันถี่ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ
การที่ล่าสุดค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมายืนยันค่ะ หกสิบเก้า เสียงของภูมิใจไทยพร้อม support นายกแพทองธาร อันนี้ก็เรียกว่ายังไม่สะเด็ดน้ำยังต้องคุยกันอีกเหรอคะ
ผมคิดว่าจะต้องคุยกันอีกนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติคุณ พุ่งลองนึกดูนะถ้าผลโหวตไม่ไว้วางใจ นอกแถวออกมาครับ ก็โหวตเช่นอาจจะงดออกเสียงไว้วางใจนายกใช่ไหมครับหรือ สวนเลยไม่ไว้วางใจ หรือแกล้ง ไม่แสดงตนบ้างมันยังมีเกมที่ต้องเล่นกันได้อีกอยู่ นะครับมันขึ้นอยู่กับว่า วาระที่ แกนนำสองพรรคผู้นำทางจิตวิญญาณสองพรรคคุยกันเนี่ย มันมีวาระอะไรบ้าง หรือมันแค่ไป ทำบรรยากาศความขัดแย้งให้มันเย็นลงเท่านั้นนะครับอย่างถ้าเป็นวาระสอบ ที่มาของสวเนี่ย มันออกมาแบบนี้แสดงว่าคุยกันทั้งทีได้แค่นี้เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ในทัศนะผม ผมเลยคิดว่าน่าจะคุยกันถี่ขึ้น นะครับโอกาสที่จะคุยกันถี่ขึ้นของผู้นำสองพรรคเนี่ย ก็เป็นไปได้สูงอาจจะถึงขั้นมีวอลลุ่มมี ห้องมอนิเตอร์ตลอดเวลาในช่วงมีการอภิปรายนายกรัฐมนตรีซึ่งฝ่ายค้านก็วางไว้ห้าวัน แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะได้ไม่ถึงก็ดูเหมือนวิปรัฐบาลโดยเฉพาะวิปเพื่อไทยก็ไม่ยอมใช่ไหมครับอาจจะได้แค่สองวันสองวันอะไรแบบนั้นไปนะครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือการที่พรรคพลังประชารัฐนะคะ ออกมาระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านจะลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจ กรณีนี้ค่ะ ถ้าตัดเรื่องของการพูดถึงสุขภาพของท่านพลเอกประวิตรออกไป คุณสุริยะใสประเมินไหมคะว่าทำไมพลเอกประวิตรต้องลุกขึ้นอภิปรายรอบนี้ แล้วเราจะได้เห็นอะไร เชิญค่ะ
ผมว่า เป็นภาวะที่เป็นไฟบังคับนะครับที่พลเอกประวิตรจะต้อง มีบทบาทในการอภิปรายครั้งนี้เพราะถ้าไม่แสดงตนชัดเจนเนี่ย อนาคตของพรรคก็จะคลุมเครือ มืดมัวสมาชิกก็ไม่ชัดอ่ะตกลงจะไปต่อ จะยืนอยู่ตรงไหนของรัฐบาล ที่มี พรรคร่วมหกเจ็ดพรรคที่มีบทบาทคุณทักษิณ control อยู่แบบนี้พลเอกประวิตรจะสู้จริงรบจริงไหมเนี่ย ผมคิดว่านี่มันเป็นการส่งสัญญาณให้กับผู้สนับสนุน และก็สมาชิกพรรครวมทั้งสสในพรรคด้วยว่านายสู้แล้วนะหัวหน้าพรรคสู้แล้วนะ อันนี้มันก็จำเป็นนะครับในยามศึกสงครามไม่ปรากฏตัวแม่ทัพเนี่ย โอ้ขวัญกำลังใจของไพร่พลกองทัพมันมีปัญหาทันทีฉะนั้นเป็นไฟบังคับนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเมื่อลุกขึ้นอภิปรายทั้งทีเนี่ย จะมีไม้เด็ดไหม มีมีมีข้อมูลสำคัญไหมถ้าไปพูดแล้วมันไม่มีข้อมูลอะไรน่าสนใจเนี่ย ก็อาจจะไม่คุ้มก็ได้ครับฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านกันหนักเหมือนกันสำหรับทีมงานนะครับ
ค่ะ เวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ค่ะ ยังมีจุดโฟกัสที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการโชว์ฝีมือของพรรคประชาชนนะคะ บ้างก็ว่านี่คือสงครามนัดสุดท้าย เพราะว่าคดีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เริ่มขยับค่ะ เราคิดว่าเราจะได้เห็นบทบาท การโชว์ฝีไม้ลายมือของพรรคสีส้มออกมารูปไหนคะ
คือผมคิดว่าพรรคประชาชน หรือพรรคส้มเนี่ยนะครับถูกตั้งข้อกล่าวหาเหมือนกันว่า จะไม่ใช้เวทีอภิปรายตรงไปตรงมาเท่าไหร่เหมือนต้องการคล้ายๆกับอยากเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็ไปรับงานพรรคเพื่อไทยมาอยู่พรรคภูมิใจไทยออก ก็ก็มีข้อกล่าวหาเรื่องนี้มาก่อนจะยื่นมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแต่พอเขายื่นอภิปรายเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่อภิปรายนายกคนเดียวเนี่ยนะครับมันทำให้ข้อกล่าวหานั้นเนี่ย เบาไปหรืออาจจะหมดไปนะครับแต่จากนี้ไปก็ขึ้นอยู่การอภิปรายจากนี้ว่า ภาพรวมของการอภิปรายเนี่ยจะทำให้สังคมเห็นถึง ภาพเงาของคุณทักษิณที่ชักใยรัฐบาลอยู่โดยเฉพาะข้อหาที่บอกว่านายกเนี่ย นะครับในยติข้อกล่าวหาเนี่ยบอกว่านายกยินยอมให้พ่อ นะครับบังคับใช้งาน สั่งงานอะไรแบบนั้น ก็ต้องดูว่าให้ภาพชัดหรือเปล่าให้ให้ให้ข้อมูลหลักฐานชัดหรือเปล่า นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของฝ่ายค้านเหมือนกันว่าว่าได้ทำงานเต็มที่กับในการตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้แค่ไหนหรือถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะว่า ถ้าคุณกุ้งสังเกตก่อนหน้านี้มันมีข่าวตลอดใช่ไหมครับว่าผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคประชาชนเองเนี่ย ก็ แอบแอบดีลกับคุณทักษิณอยู่หลายครั้งถ้าคุณธนาธรไปเจอคุณทักษิณ มีดีลที่นู่นที่นี่ล่าสุดก็ดีลดูไบอะไรไอ้บรูไนนะครับมันก็มันก็ยิ่งทำให้คนระแวงว่านี่มันจะเล่นสองหน้าหรือเปล่า ผู้นำทางจิตวิญญาณแอบไปคุยกันแต่ว่า คนละพรรค รบแทบเป็นแทบตายเลยแบบนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดยืนที่พรรคก็ต้องแสดงตัวให้ชัด ไม่งั้นสังคมก็จะคลางแคลงใจว่านี่คือละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง ครับ
บทบาทของคุณแพทองธารชินวัตรน่าสนใจไหมคะ เพราะว่าศึกซักฟอกครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของการเป็นนักการเมืองของเธอ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ใช่เพียงแค่เธอจะถูกอภิปราย พ่อของเธอเองคุณทักษิณก็จะต้องถูกพูดถึงในสภา หลายคนบอกว่าวันอภิปรายเนี่ย ทำไปทำมาอาจจะไม่ได้สาระอะไรนอกจากการประท้วงอย่างเดียว
ผมว่าองครักษ์ของ คุณแพทองธารนายกเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับฉะนั้นความเก๋าเกมที่มีมากกว่าพรรค ประชาชนเนี่ยนะครับผมว่า จะทำงานเต็มที่อย่างตอนนี้ก็เริ่มตั้งแต่การต่อรอง ที่ฝ่ายค้านขอ ฝ่ายค้านขออภิปรายห้าวัน เพื่อไทยบอกไม่ได้อภิปรายนายกคนเดียวจะใช้ห้าวันอย่างไร วันเดียวก็พอแล้วล่ะตอนนี้คือความเก๋าของพรรคเพื่อไทยที่ พรรคประชาชนอาจจะคาดไม่ถึงได้นี่ไม่นับต้องระหว่างอภิปรายเนี่ยนะครับสติสมาธิ ข้อมูลเนี่ยนะครับต้องตกผลึกจริงๆเพราะเราจะเจอทั้งกองทัพนะครับในการเป็นองครักษ์เป็นสภาเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าพาดพิงคุณทักษิณเนี่ยนะครับ มันหลีกไม่พ้นอยู่แล้วที่จะมีองครักษ์มี คนเล่นบทมาป่วนนะครับหรือมาทำให้เราเสียสมาธิ มาใช้สิทธิประท้วงสารพัดเนี่ยเราเห็นนี่เป็นแท็กติกทางการเมืองที่ ความเก๋าเกมที่พรรคเพื่อไทยเข้ามาเขามีมาตลอดเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เพราะว่าประคองนายกเนี่ยให้บาดเจ็บน้อยที่สุดนายกเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองก็คือตำแหน่งนายกเลยเนี่ยไม่เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนนะครับไม่มีตำแหน่งทางการเมืองมาก่อนแล้วก็เพิ่งเป็นรัฐมนตรีแค่ หกเดือนเนี่ยแน่นอนเจอ มรสุมเจอกองทัพจากฝ่ายค้านขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาที่จะต้องเตรียมองครักษ์ให้ให้ให้แน่นหนา
จริงๆแล้วนะคะจะว่าไปหลายคนก็บอกว่าจริงๆตัวรัฐบาลแพทองธารหนึ่งเนี่ย ถ้าการอยู่ร่วมกันถ้าเสถียรภาพของรัฐบาลผสมเนี่ยมีความเข้มแข็งมากพอก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องให้กับประชาชนได้มากกว่านี้เพราะว่าฝ่ายค้านเองก็อ่อนแรงในขณะที่มวลชนนอกนอกสภานะคะที่เราเห็นเนี่ยก็ยังไม่มีกำลังมากพอแต่กลายเป็นวันนี้เองเนี่ยหกเดือนมาแล้วแต่ถ้าถ้านับรวมกับรัฐบาลคุณเศรษฐานะคะก็เรียกว่าเกือบสองปี เราก็ยังไม่มีใครเห็นน้ำเห็นเนื้อนะคะทั้งๆที่ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคลมมาตลอดค่ะว่า จุดเด่นของเขาคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้อง ตรงนี้คุณสุริยะใสมองมองยังไงคะเราพอยังจะมีความหวังไหมคะจากอายุของรัฐบาลที่ยังเหลืออยู่
คือเป็นพรรคร่วมก็เป็นธรรมดานะครับที่อาจจะทำให้รัฐบาลอ่อนแอ นะครับทุกรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็น ปัญหาเกิดขึ้นทันทีถ้าเป็นโครงสร้างพรรคร่วมใช่ไหมครับนโยบายใหญ่ๆที่แถลงไว้ก็อาจจะทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ต้องต้องเข้าใจฝ่ายการเมืองเหมือนกันนะครับแล้วก็ ธรรมชาติคุณทักษิณเนี่ยเป็นพรรค คุณทักษิณเนี่ยธรรมชาติของแกเป็นพรรคการเมืองเสียงข้างมากพรรคเดียว หรือพรรคใหญ่พรรคเดียวมาตลอด ฉะนั้นเวลาบริหารหรือหรือหรือใช้อำนาจเนี่ยมันทำอะไรได้แบบตรงไปตรงมา รวดเร็วฉับไวกว่าพอมาเป็นพรรคร่วมนี่ก็แน่นอนอาจจะไม่ใช่สไตล์หรือสิ่งที่คุณทักษิณถนัด นะครับก็ขัดแข้งขัดขากันก็มีให้เห็นตลอดนะครับแล้วก็ อำนาจบารมีคุณทักษิณก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิมถ้าพูดตรงๆนะฮะฉะนั้นการที่มีพรรคร่วม จำนวนมากนะครับอยู่แวดล้อมเนี่ยก็อาจจะทำให้การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมัน ทำไม่ได้เต็มที่อันนี้อันนี้เราเข้าใจได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูว่าแล้วนโยบายใหญ่ๆแล้วก็จริงๆเนี่ย มันเป็นปัญหาที่พรรคร่วม ไม่เอกภาพหรือเป็นปัญหาว่าไอ้นโยบายมันไม่ชัดเจน มันไม่ถูกที่ถูกทางมันมีปัญหาในตัวเองเช่นแจกเงินเนี่ย ก็ไม่มีพรรคไหนค้านนะใช่ไหมแจกเงินหมื่นก็เหมือนเหมือนเหมือนทุกพรรคบอกว่าโอเคอะก็โหวตหนุนนะแต่สุดท้าย เศรษฐกิจฟื้นไหม คนก็บอกไม่ฟื้นไปยกหมุนสี่ลูกห้าลูกก็ไม่เห็นทาง Entertainment Complex คาสิโนก็ดูเหมือนไม่มีพรรคไหนค้านนะไปค้านในรายละเอียดนะคุณกุ้งนะ ก็มีคำถามอีกว่าแล้วปัญหาอยู่ตรงไหนเนี่ย ความเชื่อมั่นกระแสค้านอยู่ในขณะนี้ กระแสค้านอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่กระแสที่เกิดจากพรรคร่วมนะเป็นกระแสที่เกิดจากสังคมด้วยซ้ำไปฉะนั้นฉะนั้นถ้าไปลงไปดูรายละเอียดก็จะเห็นว่ามันนโยบายมันไม่ work หรือว่ามันเป็นปัญหาเรื่องความไม่เป็นเอกภาพในรัฐบาลกันแน่นะครับ
ค่ะค่ะ มี มุมหรือว่ามีมิติทางการเมืองจุดไหนไหมคะที่ที่คุณสุริยะใสอยากจะฝากแล้วก็ให้มุมมองกับสังคมค่ะ จากสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
ผมคิดว่าในขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยมันรวนเป็นจริงโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์หรือระเบียบการเมืองของโลกมันอาจจะทำให้ เอกภาพนะครับของ กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันกระจัดกระจาย และกระทบกับเราได้นะครับเราเป็นประเทศเล็กๆด้วยซ้ำไปเวลาช้างสารตัวใหญ่เขาปะทะกันเนี่ยนะครับหญ้าแพรกแบบเราก็แหลกลานแบบนั้นนะครับฉะนั้น การมองภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิเศรษฐศาสตร์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาผันผวนตลอดเวลาก็เป็นโจทย์ที่สำคัญ จะมองอนาคตการเมืองไทยก็ต้องมองบริบทโลกด้วยว่าการเมืองระดับโลกเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ก็ต้องคาดการณ์เช่น ถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดแล้วนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะกระทบกับเราแค่ไหนอย่างไรเราตั้งรับแค่ไหนอย่างไรผมคิดว่าโจทย์จากภายนอกนะครับหรือปัจจัยภายนอกประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พึงระวังและก็ต้อง มีข้อมูลที่เท่าทันตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณคุณสุริยะใสมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ